DzeedShop ขายไก่เพชรราคาถูกไก่เลเวลไก่ mythic และมีไก่ตัวละครลับด้วย ทั้งเกม Blox Fruits All Star Toilet Tower Defense และ Anime Defender และมีบริการขายเพชรในเกมด้วยนะครับผมสามารถจัดใต้คลิปนี้เลย ตอนนี้ทางร้าน StarBux มีบริการของเกม Anime Defender นะครับ รับฟาร์มเพชร ไก่ mythic ไก่เทพ ขายเพชร ขาย reroll ลูกเต๋า ตัวละคร legend ตัวละคร shiny และยังมีบริการเติม Robux กลุ่มด้วยเข้ากลุ่มก่อน 15 วันนะจ๊ะ มีบริการกด game pass เพียบร้าน StarBux มาคุณผู้ชมตามคำสัญญานะ เสียดายจริงที่คลิปนี้เนี่ย ไม่ได้อยู่ในช่องหลักของเรานะผู้ชมก็จะมาจัด tier list ตามคนดูขอนะผู้ชมแต่มีตัวตัวหนึ่งนะที่ผมจะมาบอกในตอนที่จัดแล้วกันว่าไอตัวเนี้ยผมไม่สามารถหาดูได้เลยว่ามันทำอะไรได้นะคุณผู้ชมตัวนั้นก็คือคิงนั่นเองนะคุณผู้ชม คือรู้ความสามารถรู้ damage ทุกตัวยกเว้นคิงนะผู้ชมผมงงมากเลยว่าคิงทำไมมันไม่มีหรือว่ามันไม่เข้าเกมหรือเปล่านะ คือไม่มีช่องไหนหรือว่ามีใครทำรีวิวตัวละครคิงเลยนะ ผมเลยไม่สามารถรู้ได้ว่ามันเก่งหรือเปล่านะตัวละครตัวนี้ก็ขอเว้นไว้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณนะครับผม tier list จากน้องปลื้มด้วยนะคุณผู้ชมน้องปลื้มเขาไปทำมาให้นะ คือตัวละครเกมนี้เนี่ยมันเยอะนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีคนทำ tier list เท่าไหร่ อันนี้ก็คือไปรวบรวมรูปมาเยอะมากๆเลยนะคุณผู้ชมคือเยอะมากๆเลยครับ ผมก็จะจัด tier list ตัวละครเก่าๆไว้ก่อนเลยนะครับเพื่อไม่เป็นเสียเวลานะคุณผู้ชมก็คือเนี่ยจะมี meta มี ground มีแอร์มี DoT แล้วก็ support แล้วก็ฟาร์มนะ คือฟาร์มเนี่ยไม่ต้องไปสนใจก็ได้มันก็มีอยู่แค่4-5ตัวเดียวแหละคุณผู้ชมประมาณนี้นะครับ หลักๆเลยก็จะเป็น meta พวก meta เนี่ยคือหาแล้วเก่งแน่นอนนะครับ ส่วน ground เนี่ยก็จะเป็น damage พื้นแล้วก็เป็นพวก meta ด้วยนะไอ้พวกแบบตีไฮบริดด้วยนะผู้ชมก็คือวัดที่ damage นะไอ้พวก ground เนี่ย แล้วก็แอร์นะครับตัวละครแอร์ต่างๆ มากมาย ตัวละคร DoT ก็คือตีติดธาตุนะตีเลือดไหลอะไรประมาณนี้แล้วก็ตัวละคร support นะครับตัวละครแบบเอามาช่วยทีมให้มันดีๆนั่นเองครับผม โอเค เริ่มกันเลยดีกว่านะผู้ชมเอาตัวไหนก่อนดี เอาตัวละครที่มันเปิดจากไข่กันแล้วกันนะผม ตัวละครคากาชิเนี่ยเฉยๆนะผู้ชมเพราะมันเป็นตัวละครสะสมเฉยๆนะครับ เป็นตัวละคร พื้นนะผู้ชมที่แบบเฉยมากนะตัวละครคากาชิเนี่ยเป็นตัวละครมีไว้สะสมนะแต่ก็เก่งอยู่นะประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยอยู่ประมาณนี้คุณผู้ชมคากาชินะครับเป็นตัวละครฟรีนะครับที่ได้จากอีเวนต์มังกรนั่นเองคุณผู้ชมก็เป็นตัวละครที่ไม่ค่อย damage เยอะเท่าไหร่เป็น exotic นะคุณผู้ชมเก็บสะสมนะ ต่อมาครับผมตัวละครนานามินะคุณผู้ชมตัวละครตัวนี้ก็ถือว่าเป็น damage พื้นที่ดีนะครับตีแอร์ได้ด้วยนะ แล้วก็เป็นตัวละครที่มีโอกาสคีสูงเยอะมากๆเลย แล้วก็เป็นตัวละครที่ damage ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะ วงก็ใหญ่ด้วยนะครับแต่อาจจะสู้พวกใหม่ๆไม่ได้นะครับก็อาจอยู่ประมาณนี้นะคุณผู้ชมอยู่หลังอัศวินกะโหลกแล้วกันนะคุณผู้ชมเผลอๆตัวนี้ก็ต้องมาอยู่ด้านหลังนะดีไอ้พวกนี้มาอยู่ด้านหลังนะเพราะว่าไอ้ข้างหน้าเนี่ยมันเวอร์นะไอ้พวกข้างหน้านะฮะต่อมาคุณผู้ชมตัวละครตัวต่อไปนะครับเอาบันเลยแล้วกันครับผมบันเป็นตัวละครตีเลือดไหลนะครับแล้วก็สามารถตีแอร์ได้ damage ก็ประมาณ5ล้าน6ล้านนะเป็น overlord นะคุณผู้ชมก็ถือว่า กลางๆนะส่วนตัวผมว่ามันก็เก่งกว่าตัวละครตัวนี้ก็เก่งอยู่นะครับเดี๋ยวไอ้ตัวนี้เอาลงมาข้างหลังเลยคุณผู้ชมไอ้ตัวนี้มันไม่ค่อยเก่งมากแล้วนะมันก็พอใช้ได้ครับพอเล่นได้อยู่นะตัวละครตัวนี้นะสุ่มได้นะไม่ต้องอีโวนะฮะ ต่อมาคุณผู้ชมตัวละครนี้ครับผมตัวละครไฟฟอสนะครับได้มาจาก Evo ไฟฟอสนะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นตัวละครเผาที่ดีนะครับตีประมาณตี full นะคุณผู้ชมแต่ไม่ตีเผาแอร์นะเป็นตัวละครที่ไม่เผาแอร์เนี่ยผมจะให้อยู่ต่ำนิดนึงนะคุณผู้ชมเพราะว่ามัน evo มาแล้วมันไม่เผาแอร์น้องมัน damage เยอะก็เถอะนะ damage มันเยอะนะแต่ตัวละครตัวนี้มันไม่ตีแอร์นะครับก็ขอให้อยู่ประมาณนี้นะครับมันเผาแรงประมาณ 5-6 ล้านนะครับแต่ไม่ตีแอร์นะตีบันก็อยู่ประมาณนี้คุณผู้ชมแก๊งพวกนี้นะฮะ ต่อมาผมตัวละครตัวนี้เหมือนกันนะเป็นตัวละครเผาเหมือนกันแต่ก็ไม่ตีแอร์นะคุณผู้ชมตัวนี้นะตัวนี้คือผมรู้น้อยมากๆเลยนะคุณผู้ชมผมขอเอาน้องเขาไว้แถวนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมไม่ค่อยรู้ตัวละครตัวนี้เยอะนะครับดูผ่านๆนะคุณผู้ชมตัวนี้ก็ถือว่ามันไม่ค่อยโหดมากนะครับส่วนตัวเนี่ยตัวละครที่ EVO ในแผ่นนี้ส่วนใหญ่จะเน้นที่เอสคานอกับพวกไอเซนซะมากกว่านะคุณผู้ชม ตัวละครคิงเนี่ยผมไม่ทราบเลยครับไม่รู้ข้อมูลเลยนะคุณผู้ชมน้องๆคิดว่ามันเก่งหรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคือผมหาไม่เจอจริงกว่ารีวิวตัวละครคิงนะแต่ผมว่าน่าจะเป็นตัวละครพื้นปะตัวละครคิงน่าจะเป็น damage พื้นนะผมขอเอาไว้แบบข้างนอกแล้วกันไม่รู้จริงๆตัวนี้ไม่รู้เลยนะฮะ ต่อมาคุณผู้ชมตัวละครตัวลับใหม่นะเป็นตัวละครแอร์ที่แบบบอกเลยว่าโหดมากๆเลยนะคุณผู้ชมเผลอๆโหดกว่าตัวละครตัวนี้อีกนะคือเป็นตัวละครแอร์เผาได้แล้วก็ติด Black Flame ด้วยคุณผู้ชม evo ก็ง่ายนะคุณผู้ชมตัวละครตัวนี้คือ damage แอร์แรงมากๆนะครับตัวละครตัวนี้มันแพงตัวนี้พอเล่นได้แล้วก็เป็น Black Flame ที่แบบไม่ค่อยมีด้วยนะมีแค่อิทาจิตัวเดียวที่มีนะคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็น Black Flame ตัวที่2นะ damage แรงโคตรๆแล้วก็เผาแรงมากๆครับตีแอร์ด้วยนะครับก็อย่าลืมไปจัดกันได้นะตัวรับใหม่นะครับตัวนี้ครับโจ๊กเกอร์นะเป็นตัวละครติดสถานะเลือดแตกนะผู้ชมแล้วก็สามารถตีแอร์ได้นะผู้ชมสถานะเลือดแตกเนี่ย damage ประมาณ6ล้านนะผู้ชมตีประมาณ3ล้านเลือดไหลประมาณ6ล้านนะครับก็ไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นนะก็อยู่ประมาณช่วงพวกนี้ครับอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับไอพวกชินามุหมูมันโหดกว่าเยอะไอเนี่ยอยู่ข้างล่างเลยนะตัวละครนี้นะครับหมู ต่อมาครับผมเมลิโอดัสนะครับเป็นสาย damage นะผู้ชมไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาเท่าไหร่นะตามที่ผมเคยรีวิวแล้วนะตัวมันไม่ค่อยหวือหวามากนะครับเป็นตัวละครกราวนะครับผมประมาณผมว่าอยู่ประมาณนี้นะครับไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์มากนะเมลิโอดัสนะครับ ไอเซนนะครับไอเซนเนี่ยเป็นตัวละครตัวฟรีหาได้จาก story นะครับ evo แล้วเนี่ยจะสามารถตีแบบพวกแบบตีแล้วติดชะงักได้นะครับตีติด stun เหมือนโกโจลากแรกนะผู้ชมเป็นตัวละครที่ถือว่าโอเคนะ damage แรงแล้วก็ตี full ด้วยตีแอร์ได้ด้วยนะครับตีติด stun ได้ด้วยนะครับคือว่าดีเลย แช็คเนี่ยเป็นตัวละคร damage กลางๆนะผู้ชมไม่ค่อยสูงมากนะครับก็หลักล้านนะผู้ชมคือ patch ใหม่อะ Overlord นี่ก็หลัก10ล้านหลัก5ล้านกันหมดอ่ะผู้ชมตัวละครแช็คเนี่ยผมให้อยู่ข้างหลังไอ้เมลิโอดัสนะผู้ชม ต่อมาผู้ชมตัวละครอุคิโอร่านะครับถือว่าเป็นตัวละครที่ตีไกลแล้วก็เป็น damage พื้นที่ดีนะครับผมยกให้ตัวละครเนี่ยอุคิโอร่าอยู่ประมาณตรงนี้เลยนะคือเป็นตัวละคร damage พื้นที่ดีวงใหญ่มากๆนะครับแล้วก็สามารถหาฟรีได้เลยตัวนี้หาฟรีแล้วก็มา evo ได้เลยนะตัวนี้ก็ถือว่าเก่งพอสมควรเลยนะผมก็ยกให้อยู่ เหนือ นี่แล้วกันนะครับอยู่ประมาณนี้เลยนะครับเป็นตัวละครที่ดีนะค่า EVO ก็ EVO ได้นะครับ ต่อมาครับผมตัวละครไคลแม็กของเราเลยแล้วกันนะครับตัวละครเอสคานอนเองเอสคานอร่าง The One เนี่ยผมให้อยู่ประมาณไม่ใช่ร่าง The One เนี่ยร่างถอดเสื้อเนี่ยผมให้อยู่ประมาณ มันตีประมาณทั้ง 3-4 ล้านอ่ะคุณผู้ชมมันไม่ค่อยเผาแรงขนาดนั้นนะพอๆกับไอ้ตัวนี้เลยนะเนี่ยพอๆกับไอ้ตัวรับตัวนี้เลยนะคุณผู้ชมก็อยู่ประมาณเนี้ยอยู่พอๆกันประมาณช่วงนี้แล้วกันนะครับอยู่ประมาณนี้นะตัวละคร พ่อของไอ้ตัวละครประธานเนี่ยน่าจะเก่งเก่งพอๆกันเลยนะตัวนี้หากันได้เอ็กคานออาจจะวงใหญ่กว่านิดนึงนะครับวงใหญ่กว่า ส่วนร่าง The One เนี่ยคือเป็นเวอร์ชันเอ็กคานอร่างถอดเสื้อเวอร์ชันอัปเกรดเท่านั้นเองคุณผู้ชมแค่ damage มากกว่าประมาณ38ล้านอะไรนะคุณผู้ชมแล้วก็เผาโอ้โหแรงมากผมยกให้เป็นตัวละคร meta เลยนะถ้าวัดเรื่อง damage จริงๆแล้วเป็นตัวละครเผาได้ด้วยแล้วตี full ด้วยเนี่ยมันจะอยู่เหนือกว่าไคจูนะเพราะว่าตีแอร์ได้นะครับตัวไคจูมันตีแอร์ไม่ได้นะแต่ DPS มันเยอะนะครับส่วนพวกนี้เป็นกด skill ได้ตัวละครตัวนี้เบอร์นะครับมี skill กดที่มหาศาลนะครับส่วนเนี่ยเอสคานอเนี่ยโหดนะ godly นะผู้ชมส่วนตัวเนี่ยถ้าวัดเรื่องการใช้งานจริงๆผมว่าชาโดก็ยังเก่งกว่านะในเรื่องกด skill นะครับแต่ผมจะยกให้เอสคานอมันยกกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ damage มันเองอะเยอะนะครับตีเผาด้วยตีแรงด้วยแล้วก็อัพไม่ได้แพงมากนะผู้ชมชาโดเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะอัพไม่ถึงขั้นสุดท้ายหรอกมันอัพแค่ขั้นที่กด skill นะครับก็เลยจะให้ตัวละครเอสคานอร่าง godly นะโหดกว่าเยอะนะครับส่วนบันเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าจะไว้ไหนนะเอาไว้แถวนี้แล้วกันนะผู้ชมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเก่งหรือเปล่านะตัวละครตัวนี้เนี่ยอาจจะเก่งก็ได้ผมยกให้มันอยู่แถวๆนี้ก็ได้นะผู้ชมบันไอ้คิงเนี่ยผู้ชมไม่รู้เหมือนกันว่าเก่งขนาดไหนนะตัวนี้เนี่ยโอเคครับผมก็มีประมาณนี้นะก็โอเคนะผู้ชมก็ถือว่าสั้นไปนิดนึงนะตอนแรกคิดว่าจะมีอะไรมากกว่านี้คือตัวละครมันเยอะก็จริงคุณผู้ชมแต่ตัวละครบางตัวมันไม่ค่อยมีอะไรที่โดดเด่นมากเว้ยไอตัวละครในตู้เนี่ยไอสองตัวเนี้ยแทบจะไม่ค่อยได้โหดมากขนาดนั้นเว้ยส่วนใหญ่ตัวบอสอะโหดเนี่ยไอตัวที่อยู่ตรงกลางเนี่ยไอตัวรับอะจะโหดที่สุดแล้วนะผู้ชม คือมันเล่นได้นะตัวละครตัวรับอะที่เป็นตู้ใหม่อะเล่นได้เลยนะผู้ชมส่วนไอเซนกับเมเรลดัสเนี่ยผมแนะนำนะเพราะว่ามันเป็นตัวละครฟรีที่ EVO แล้วเก่งพอสมควรเลยนะผู้ชมส่วนไอตัวละครเอ็กคานอเนี่ยก็ต้อง จำเป็นต้องทำนะเพราะว่ามันเป็นตัวละคร meta เผานะฮะก็ประมาณนี้ผู้ชมจัด tier list นะครับผมของเกม Anime Last Stand นะผู้ชมเป็นไงบ้างนะครับถือว่าตัวละครก็มาเยอะพอสมควรเลยนะตัวละครเกมนี้นี่ผมจัดยากมากผู้ชมเพราะว่า damage มันพอๆกันนะน้อง อัปเดตมาตัวไม่ตี3ล้าน4ล้านเหมือนกันตลอดเวลาเลยผู้ชมจัดยากมากๆเลยนะผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมรอดูช่องนี้ได้เลยนะครับกดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายครับ
Stockholm lights, the Stockholm lights. Stockholm lights, the Stockholm lights. Stockholm lights, the Stockholm lights.